อ่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่พิกัดสวนศรีไพรทองเนาะแม่นพี่น้องเนาะกะน้องเม็กคือเก่าจ้ะพี่น้องที่โพ่นใหม่ที่เฮาปลูกทั้งโพ่นทดลองปีแรกที่จะปลูกทั้งโพ่น ปีที่แล้วได้10กระสอบ มาปีนี้เมื่อวานเนี่ยก็เอาขึ้นไปตุ่มหนึ่งแล้วก็เหลืออยู่4ตุ่มเนาะ4แพ็กกะแยงเขาว่า
Wow.
บ่มีหญ้าดอกจ้ะพี่น้องคุ้มใด ยายกับตาเราก็
ให้กินจักปีแน่ ยายก็เฮ็ดเมื่อยซื่อๆ
แต่ก็ปิดเมื่อยขายบ่ล่ะปีนี้ขายบ่
บ่ขายยาน้ำท่วม
ยาน้ำท่วมแล้วว่ะ <laughs> ขยัน แกว่าหมานอยู่เด้ปีนี้พี่น้อง มันหมานอยู่เด้เพราะว่า จากที่เฮาลองเฮ็ดข้าวเทิงโพนปีแรกเนาะปกติ เจ้าของเก่าเขาเจ้าก็สิปลูกผักปลูกหญ้าไปปลูกหอมแดงนะพี่น้องปีนี้เฮาก็ลองเฮ็ดข้าวเลยเพราะว่า พื้นที่เทิงโพนบ่ได้ใช้ประโยชน์เพิ่นก็ปล่อยโพน ห่างมาจักหลายปีแล้วล่ะ หญ้าก็ท่วม
ประมาณ10 ปีเหรอ
เพิ่นปล่อยมาจักปีก่อนแม่ใหญ่
10 ปี
10 ปีแล้วว่า
ลองเฮ็ดเขาเบิ่ง
เออแล้วก็ลองเฮ็ดข้าวเบิ่ง
ลองเฮ็ดเขาเบิ่งบ่ปลูกผักบ้านนี้เศร้าปลูก
เออเซาปลูกผักแล้วว่า
บ่ได้แนวเฮ็ดเขาพอได้กินด้านน้ำท่วม
เฮ็ดข้าว ย้านน้ำท่วมแต่ว่าปีนี้รอดเนาะปีนี้
นี่รอดไข่อยู่
ใครอยู่ถ้าแม่นน้ำท่วมมาก็คือสิมีข้าวกินคือเก่า
แต่ก่อนมันมีกินแล้ว
<laughs> อยู่ในไร่ในดงเนาะพี่น้องแต่กี้มันก็เป็นป่าเนาะเป็นป่าดงพญาเย็นแม่ใหญ่ว่า มีเสือมีช้างเพิ่นว่าสิเนาะ ซุมื้อนี้คนก็มาปลูกสวนยางใส่
มันหมาจอก
หมาจอกก็มีเฮ็ดไร่ปอเพิ่นว่าแต่กี้ ซุมื้อนี้เราก็
เปลี่ยนอาชีพใหม่
ลองเปลี่ยนเบิ่งเฮาลองเฮ็ดมาเฮ็ดนาเทิงโคก นาดอนนาโคกนะพี่น้องเฮาก็สมัยเฮ็ดไร่ปอเฮาก็บ่คิดว่ามันสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้ อันพอได้เฮ็ดนาได้เฮามาลองเบิ่งปีนี้ก็ โอ้ยจังว่าหมานหรือว่าถูกส่ำถูกเลขเด้อพี่น้อง
Yes!
เนาะราคาข้าวมันบ่หลายดอกแต่ว่าเฮาก็ส่ำถูกเลขถ้าเฮาบ่ได้ขายเนาะ เม็ดข้าวก็งาม เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย
คนว่าฝรั่งเบิ่งนะ
สวยสวยเม็ดมันสวยซั่นเด้อพี่น้องมันเหลืองสวยผู้ใดมาเห็นก็อยากได้นำเด้อนะ เนาะแม่ใหญ่เนาะ
อยากได้พัน
อยากได้พันธุ์เพิ่นว่า นี่โตอีหยังนี่
พันเอามาก็น้ำเจียว
โต อาเสี่ยวใดให้มาพันธุ์
เจียวลุงเจียวพาง
เสี่ยวลูโอ้เสี่ยวลุงเสี่ยวพางเพิ่นเขามาลีเตียเด้อพี่น้องเพิ่นให้พันธุ์มา ก็หาซื้อท่านใดๆก็เลยได้น้ำเสี่ยวมา ส่วนยายเรางานหนักกับตาไผเรางานหนักเด้อมื้อนี้ <laughs> เอาให้มันมาเด้อแม่ยายฮู้เด้อ
เออ
ให้ได้ข้าวหลายๆได้งามเด้อบัดนี้เอ้ย
นี่พอกันไหมเจ้านาย
เออ <laughs> สาธุไปพี่น้องไปให้มีขาวนอนเฝ้าแม่ใหญ่นี่ล่ะไป เอ้ยเป็นภาระแม่ใหญ่แล้วเนาะมีขาวเอ้ยไป